สวัสดีครับวันนี้ก็มารับชมพระงั่งเศียรแหลมเกศตูมดูนะครับ เพื่อนๆมาดูจุดตำหนิก่อนนะเพื่อนๆนะครับส่วนจุดตำหนิเขาจะอยู่ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าแข้งนี้นะครับจะบุบนะครับ แล้วก็ ส่วนของพิมพ์เนี่ยต้องคมชัดนิดหนึ่งนะเห็นไหมครับพวกนี้นะเห็นไหมครับ นะครับ ส่วนพิมพ์นะครับ จะต้องชัดนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับคมชัด นะครับ เห็นไหมครับ คมสวยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ อีกหนึ่งจุดที่เขาดูกันนะครับพวก ของเก่าๆนะครับพวกลายมุ้งพวกนี้จะขึ้นนะครับคุณผู้ชม นะครับเห็นไหมครับ ดูด้วยกันนะฮะ พวกลายมุ้งที่มันซ้อนๆกันเนี่ยครับเห็นไหมครับ เขาเรียกลายมุ้งนะครับเห็นไหมครับ การันตีได้เลยแบบนี้นะแท้ 100% นะครับ แต่ว่าบางจุดนะครับคุณผู้ชม นะครับ บางจุด ผมว่าเกิดความผิดพลาดอยู่นิดหน่อยนะครับอยู่ตรง พวกดิน ตรงพวกหินนี้นะครับ เม็ดนี้นะฮะพวกเม็ดนี้ ผมว่าน่าจะนำมาอุดใหม่นะครับ เพื่อนๆนะครับมาดูสังเกตจาก ไอ้นี่กันนะครับเพราะว่ามันแปลกๆไงไม่รู้นะฮะ นะครับ พวกนี้นะครับ เม็ดพวกนี้แปลกๆยังไงไม่รู้เนี่ยเพราะว่าในส่วนในด้านในนี้นะครับด้านในนี้ ไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วน ตัวนี้เราจะดูเนื้อได้นะฮะเนื้อดินนะฮะ ว่าเป็นคนละสีกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ นะครับ พิจารณาช่วยกันนะฮะ ดูนะฮะ เนี่ยอยู่ในช่วงนี้ดินจะ เห็นไหมครับ ดินจะคนละสีกันนะฮะเห็นไหมครับ ดินนี้จะออกแดงๆนิดนึงนะเห็นไหมครับ นะครับ แต่ตัวนี้ มาดันออกดำนะฮะ เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้น่าจะนำมาโปะใส่ใหม่นะครับ อาจจะเนื้อดินของเก่าอาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า นะครับ ตัวนี้ นะครับน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ แต่ผิวของคราบไฟนะฮะเห็นไหมครับเขาเรียกผิวไฟนะครับ มีความสวยนะเห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวนี้แท้นะครับ นี้ได้มาราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแท้นะครับ วันก่อนว่าจะได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าก็พอดีผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ อาจจะ ซับไม่พอ <laughs> อาจจะเป็นไปได้นะ แบบความสวยนะครับ ความสวยงดงามนะครับ แบบนี้ก็ถือว่า เป็นเหมือนขอมเห็นไหมครับในสมัยก่อนนะครับเห็นไหมครับ เศียรแหลมเกศตูมหน้าเหมือนเทวดานะเห็นไหมครับ หน้าครับเห็นไหมครับ ดูรูปทรงนะครับเห็นไหมครับ ความสวยงามในศิลปะนะครับ ศิลปะสมัยก่อนนะจะชัดเจนนะครับเพื่อนๆนะครับ สวยชัดเจนผิวไฟ นะครับผิวไฟ แต่ถ้าใช้มาไม่ต้องไปดูผิวไฟมันแล้วนะฮะ ถ้าใช้มาเยอะๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องดูแล้วผิวไฟถ้าบางทีมันจะสึกนะครับบางทีก็ผ่านการใช้งานมาเยอะเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้แบบไหนบ้างนะครับ เวลาเราไปรับต่อเข้ามาอย่างเงี้ยผิวไฟอย่างเงี้ยอาจ จะไม่เหลือแบบผิวไฟตัวนี้อาจจะไม่เหลือแบบอาจจะกลายไปมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆนะครับพระงั่งเนี่ย ยิ่งสึกยิ่งแพงไม่รู้ทำไม แต่ว่าถ้าเป็นพระเหรียญนะครับ สึกปุ๊บราคาถูกนะครับ พระงั่งถ้ามีคนใช้เยอะยิ่งแพงราคานะครับ แพงสุดยอด นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นานนะครับผิวก็เริ่มจะกลับมานะครับ เห็นไหมครับพวก ภาพพวกสนิมพวกนี้ก็เริ่มจะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ที่มาโปะทองเหลืองนะครับ ถ้าเราใช้สักพักหนึ่งจะ ทองเหลืองจะมาเปิดแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช้แป๊บหนึ่งนะ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ บางทีผิวไฟเขาบอกว่าในซอกนี้บางทีอาจจะออกไม่หมดก็จริงนะฮะ บางทีในยุคนี้บางทีเขาอาจจะขัดจะอะไรก็ แล้วแต่เขานะบางทีเราต้องดู จุดตำหนิเป็นหลักนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ หนึ่งนะครับ ดูจุดตำหนิเป็นหลักนะครับเวลาซื้อนะครับต้องดูของพิมพ์นี้ เราก็ต้องดูในอินเทอร์เน็ตดูว่าพิมพ์นี้จุดตำหนิเขาอยู่ตรงไหนนะครับพยายามแคปรูปตรงนั้นมาดูนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนว่าจุดตำหนิเขาอยู่ตรงนี้ อีกองค์หนึ่งก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละครับ สมมุติว่ามันอยู่ตรงนี้เยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าตรงนี้มันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ หนึ่งหลักสังเกตนะครับ หล่อเนี่ยเห็นไหมครับหล่อสวยนะครับ รอยตะไบเนี่ยไม่มีนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าของเก่าๆจริงๆแต่บางตนเนี่ยนี่เห็นไหมครับคราบผิวไฟนะด้านในก็มีเกิดขึ้นนะครับ บางตนนี้นะครับตะไบเนี่ย เขาจะมีอยู่ด้านในด้วยนะครับ บางทีขอบๆเนี่ยนะขอบๆเนี่ยเขาจะ มีตะไบแต่งนะครับแต่ง นะครับ ตะไบแต่งหมดนะครับ ตอนนี้ลายมุ้งมาจนถึงนี่เลยนะฮะเห็นไหมครับ อย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เจออยู่ ไม่ถึง10ตัวนะครับตอนนี้นะฮะที่เห็นเพื่อนๆเอาออกมาโชว์กันอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ แต่ก็พยายามซื้อเข้าเหมือนกันนะฮะซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับ บางทีก็ขายออกไปบ้างนะครับ แต่ก็ต้องดูพิมพ์เป็นหลักนะครับก่อนซื้อบางทีเราไปมั่วพิมพ์ไม่ได้นะครับ ทีนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเจ็บมือนะ <laughs> บางทีก็โดนมาบ้างนะ <laughs> เพื่อนๆนะฮะ นะครับ บางทีก็เอามาเป็นเรื่องเล่าบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับก็ปล่อยออกไปบ้างอย่างเงี้ยฮะ นะครับเอาไปให้คนอื่นเขาขายต่อไปก็มีนะครับ เป็นความ ชอบนะครับส่วนตัวนะครับที่ อยู่ในสายของพระงั่งนะครับ ไม่รู้หลงไหลเสน่ห์นะฮะ เมื่อก่อนเคยมีใช้อยู่นะครับตัวหนึ่งนะตั้งแต่เด็กๆนะฮะตั้งแต่อายุประมาณสัก13 ปี 14 ปีนะฮะอายุตอนนั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังเป็นเด็กๆเป็นหนุ่มนะฮะ ก็ถือว่าชอบเขาว่าสายนี้ดีนะงั่งนะครับ แต่เขาก็พูดว่างั่งตาแดงตาแดงแต่เราก็ไม่ได้มีนะครับสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับไม่มีพวก Facebook ที่หาแบบ ไอ้นี่ได้ง่ายๆนะครับงั่งเราต้องไปหาบ้านนั้นที่เขามีจริงๆนะครับ เขาก็ไม่ค่อยได้บอกหรอกครับว่าเขา มีงั่งนะครับเพราะว่า นะครับ ในสมัยก่อนก็ไม่ค่อยมีคนเขา พูดกันเท่าไหร่นะฮะ นอกจากจะเห็นที่เขาแขวนนะครับว่าพระอะไรอย่างนี้นะครับ เขาถึงจะพูดให้ฟังนะครับว่าเป็นงั่ง ใช้ในทิศทางไหนอย่างนี้นะครับ ในทิศทางพวกจีบสาวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเขาบอกว่าดีอย่างนี้งดอย่างนี้นะครับบางทีเขาก็บอก เยอะกว่านี้นะข้อมูลที่มาจากคนแก่นะครับ ที่ดีกว่านี้ก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสักเกือบ50ตัวนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ซื้อเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับก็เก็บสะสมนะครับ บางพิมพ์หายากๆก็ เดี๋ยวนำให้รับชมนะครับพิมพ์ที่หายากๆนะครับ บางทีก็ขอแบ่งปันจากพี่ๆในกลุ่มมานะครับ บางที ไม่รู้ทำไมงั่งเนี่ยบางทีซื้อมาแล้ว มีแต่คนอยากได้ถูกนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะบางทีเราจับมาประมาณพันปลายๆอย่างเงี้ย จะมาขอประมาณ500-600 400-500อย่างงี้ก็แย่อยู่นะฮะเพื่อนๆนะครับมันก็จะเจ็บมือนะฮะ บางทีก็จะเลิกเล่นไปเลยอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า ทุนหมดนะครับ บางทีเล่นไปเล่นมาก็อาจจะกลายเป็นโจรก็มีนะครับ บางทีในกลุ่มก็มีพอมีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ บางที เล่นไปทุนหมดอย่างเงี้ยนะครับ บางที ซื้อไม่ส่งของเขาบ้างก็มีนะครับผมก็เคยโดนนะครับหลายรอบพอสมควรนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ